ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าG นะครับก็เฮาก็
ระยอง
มาพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ พอดี ขับรถผ่านมาพ้อนะครับถนนสายปางกู ขุขันธ์นะครับหรือว่าปางกูศรีสะเกษสายเก่า
บางกูศรีสะเกษสายเก่า
เอ่อพิกัดอยู่ระหว่าง กิโลเมตรที่สิบ สิบเอ็ดนะครับเอออยู่ประมาณนี้เนาะ เอ่ออยู่ใกล้ๆสามแยกบ้านกระต่ายดอนนะครับตำบลสมอ ผมผ่านไม่เห็นนะครับ นี่เป็นลานข้างทางนะครับตอนนี้เพิ่นได้มาเฮ็ดเพิ่งขายของนะครับอยู่ข้างทางเนาะ เออ นี่คือ การแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับช่วงโควิดเนาะก็เฮา เอ่อบ่ได้บ่ได้ไปขายตามเมืองตามหน้าที่มีคนหลายๆนะครับตอนนี้กำลังเปิด อยู่สองร้านค้านะครับก็มีมาย่อมมาแยมตามข้างทางนะครับ เนาะ แขกไปไทยมานะครับก็ สามารถแวะมาอุดหนุนได้เนาะ ก็สิมีหลายหลากหลายเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิท้ายให้ไปเบิ่งอีกอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้เป็นร้านผลไม้นะครับผลไม้เนาะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเด้ แล้วก็ที่สำคัญเพิ่นมีผลไม้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับเป็นบัก ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นบักผีพวนนะพี่น้อง ภาษาไทยนี่เพิ่นว่าก็นมงัวเพิ่นว่านมวัว หรือว่านมหยังก็แล้วแต่ละ <laughs> รสชาติค่อนข้างสิ เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวนำนะเหมาะสำหรับ แม่ลูกอ่อนหรือว่าคนกำลังตั้งท้องหรือว่าคนมักส้มเนาะ เออ
สุดยอดเลยเจ้า
แล้วก็เพิ่นมี เอ่อ เป็นอาหารหายากนะครับโดยเฉพาะเห็ดเนาะแหล่งโปรตีนธรรมชาติเห็ดเห็ดเพิ่นนี่เป็นเห็ดเห็ดขมนะครับ เป็นเห็ดจากตอยูคานะเอ่อ ปีหนึ่งสิ ได้กินเทื่อหนึ่งนะครับเป็นเอ่อ เห็ดที่เกิดเฉพาะ ตอยูคานะครับเพิ่นว่าเห็ดขมนะผู้ใดมักความขมแต่ว่าคันผู้ใดฮู้จักแกงก็สิแซ่บอยู่ครับอ่า แล้วแต่
ก้อยค่ะเอาไปก้อย
แล้วแต่วิธีการเออเพิ่นว่าแม่ค้าเพิ่นว่าก้อยก็กินแซ่บเพิ่นว่า อืมก้อยขม <laughs> เออต้มน้ำพริก
จะเอาไปต้มต้มน้ำพริก ต้องต้องต้มให้น้ำมันขมออกก่อนใส่ใบอันนั้น
ครับ อืมตัวนั้นวิธีการคันผู้ใดอยากลองชิมเบิ่งก็มาถามแม่แม่ค้าเพิ่นได้นะครับวิธีการเฮ็ด แล้วก็มีสตอเนาะสตอ
สตอฝักละแปดบาทจ้ะ
อืมสตอก็มีอาหารใต้ก็มี อาหารอีสานโดยแท้ก็มี <laughs> เนาะมีแตงโมนะแล้วก็มีคงสิเฮ็ดเป็นเพิงถาวรเนาะ แม่นบ่แม่ค้า
จ้า
เออต่อไปก็แขกไปไทยมา ก็สามารถ เอ่อ มาอุดหนุนได้นะครับถนนสายปางกูศรีสะเกษสายเก่านะครับ เอ่อจากอำเภอปางกูมาประมาณเก้ากิโลเศษนะครับถึงสิบกิโลนี่แหละ จาก เอ่อศรีสะเกษมากก็ห้าสิบกิโลเนาะห้าสิบกิโลโดยประมาณ อ้าว คันผู้ใดสนใจผลไม้ป่าเนาะเพิ่นอาจสิมีอีหยังแน่บ่ นอกจากบักผีพวน บัก
อ่าแล้วแต่ค่ะบางเจอกับมีข้าวโพดไปหาอยู่ผู้เงินแล้วแต่ที่สิหาได้
โอ้ เออข้าวโพดอีหยังพวกนี้ต่อไปก็คงสิกลายเป็นร้านค้าชุมชนกับบ่แน่นะครับอนาคต
จ้ะ
เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะนี่อ้อมอ้อมนี่มีแต่ ทงไงทงหน้านะครับทงไงทงหน้าเลยแนมไปตอนนี้ฝนฟ้าตกมานะรถก็แล่นไปผ่านมาพิกัดเพิ่นอยู่ มองจอรถก็สะดวกสบายนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อสะพานพื้นที่ไหลทางค่อนข้างกว้างเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับแขกไปไทยมาก็แวะมาอุดหนุนได้เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งนะครับร้านน่ะเพิ่น เอ่อเป็น กับข้าวของข้าวได้บ้านเนี่ยเออจากผลไม้ของหวานเนี่ยแล้วก็มาของข้าวเออ เนี่ยร้านนี้เพิ่นก็สิคงเฮ็ดไว้ถาวรนะครับ เป็น เพิ่นว่าขาย ปลาทุกชนิดนะครับปลาหมอเทศก็มีเพิ่น เออ โดยเฉพาะตอนนี้ เพิ่นเอาไข่มาขายเลยเนี่ยโอ้ยเฒ่าแก่เพิ่นมานั่งขายเองเลย มีไข่หลายขนาดนะครับโดยเฉพาะไข่เป็ดไข่ไก่ ไข่ เออ มีหลายไข่นะครับไข่ละปลามีมีปลาอย่างบ่ โอ้ปลาปลาบ่ทันได้สูบเพิ่นว่าเออแต่ว่าเพิ่นก็เอาสูบปลาแถวสาเพิ่นแถวนี้ล่ะมาขายเนาะ แขกไปไทยมาฮะ เออก็สิได้ อ่ะเจอกัน คลิปต่อไปเนาะครับเนาะเกษตรก้าวหน้า ห้าจี ฝากไว้น้ำเนี่ย
รับเพิ่นมาหรือว่า
นะครับ
รับเพิ่นมา
ไว้ พอกันโอกาสคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ